สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้ครับเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากสำหรับทีมกากากตะลุยกับซึรุระดับ Expert เพื่อเก็บหินสีรุ้งให้ ได้นั่นเองนะครับเอาละครับผมก็เลยคิดออกมาแล้วนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถเอาชนะได้ไหมกับ Slasher Team ที่ที่เรียกว่ากากก็กากได้นะนี่ครับผมจะใช้เพื่อนที่เป็นมิฮอคเลเวล ถ้าไม่ตายไม่ max นะครับเพื่อชาร์จกันให้เห็นจะๆเลยว่าอ่ะทีมกากๆก็ใช้เพื่อนธรรมดาธรรมดาก็พอนะครับผมซึ่งกัปตันวันนี้ครับเป็นกัปตัน Arlong ด้วยนะครับโอ้โหเพราะว่าถ้าเป็น double มีฮอคเนี่ยมันจะชนะได้ง่ายๆเลยใช่ไหมก็แค่ชาร์จ turn กันเนียนๆดีๆแต่วันนี้ครับเห็นไหมครับสมาชิกทีมของเราห้าคนครับรวมทั้งเพื่อนของเราด้วยเนี่ยแม้จะเพื่อนเลเวลเก่งไปหน่อยแต่ถ้าไม่ตายไม่ max นะอ่ามาดูกันว่าตัวละครสุดธรรมดาแบบเนี้ยจะต่อกรกับซึรุเมามันแค่ไหนจะอัดกันปางตายทีมเราหงายเงิบเลยหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม มา wave แรกครับมีสาม turn ด้วยนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการชาร์จถ้าไม่ตายเลยนะครับผม โอ้โหแล้วไปตีตัวสาม turn ตายเนี่ยเลยครับผมจริงๆเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายให้เร็วเลยครับเจอสถานการณ์แบบนี้ครับแทนที่เราจะได้ของได้ของดีนะครับเพราะว่ากว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามจะออกมาให้ชาร์จกว่าจะโจมตีสาม turn เนี่ยมันมานานๆทีนึงนะครับผมโอเคครับหนึ่ง turn ตีก่อนนะครับ โอเคเกือบตายเลยข้างหลัง ตัวที่สองเนี่ยต้องอัดตัวนี้ก่อนนะ ดูดิ เปลี่ยนเป้าหมายมาตัวที่เราไม่อยากอัดนะครับประจำเลยนะครับต้องไวนะกดให้ไวเลยเอาละครับผม อัดเต่าทำไม โอเคถูกต้องแบบนี้สิ เอาละครับ ชาร์จ turn ครับ เลือด แปดพัน เองเหรอโอ้โหช็อกมากนะครับเลือดน้อยมากจริง มาครับ เราต้องตั้งสมาธิในการนับ turn ดีๆเลยนะฮะ โอ้โห ร่วงไปแล้วนะครับ มา โมมองก้าว่ายังไง อืมอืมอืม เอาละครับ เก็บตัวหนึ่ง turn ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดโดยมีฮอกถูกต้อง อ้าว ลูฮี เอาละครับ เจอโมมองก้าตัวตัวแล้วนะครับ โอเค โดน damage มา โว้โห สามพันเลยทีเดียว <laughs> รุนแรงนะฮะ ไล่ลูกแก้วด่วนๆเลย ต้องการเนื้อครับตอนนี้ครับ เลือดไม่พอจะชาร์จนะฮะ เอาละครับ ไม่มีเนื้อด้วย ใจร้ายมาก ไม่เป็นไร ไล่ออกหมดเลย ไม่หาเนื้อไม่เจอไล่ออก <laughs> ไล่ทุกลูกเลยอะ ไม่มีอีกนะครับผม สุดๆเลยนะ ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ เจอแล้วเนื้อครับ แจ่มมาก เรียบร้อยครับ เอาละครับผมเหลือเก้า turn เลยทีเดียวนะครับ จะชาร์จยังไงนะครับคุณผู้ชม ผมว่าต้องหมด max <laughs> เอาจริงๆนะครับหมด max แน่นอนนะครับ ไป เราต้องโจมตีสองคนครับ เป็นม้าน้ำกับทหารเรือคนนี้ครับ เอาละครับ ถูกต้องแล้วเป้าหมายใช้ได้ เยี่ยมมาก ไล่ลูกแก้วได้เยอะพอสมควรเลย เอาละครับคุณผู้ชม ต้องค่อยๆตีเลยนะ เยอะชาร์จไม่ได้นะครับผม เอาละครับ ตีใครก่อนดี เต่าก่อน ปูก็น่าตีนะ ปูด้วยปู <coughs> เอาละครับ ปูเกือบร่วงแล้วนะครับ ขอเนื้อก้อนไม่มีนะฮะ ตาม step เลยอ่ะปูร่วงไปครับ เหลืออีกสอง turn เท่านั้นนะครับผม เอาละครับผมจะยื้อชีวิตกันยังไงครับ ได้สอง turn เท่านั้นแหละนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เราใกล้จะชาร์จเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครเน่าออกไป กดกดกดออกให้หมดอ่าไล่ได้สามลูกครับ ด้วยความรวดเร็วในการกดของผมครับ จับมากๆ เอาเลยครับ ว่ายังไง Tsuru Expert โอ้โห เอาละครับ เราต้อง กำจัด อ่า ใครก่อน ผมว่าต้องเล่นลูกน้องก่อนแล้วนะช็อตนี้นะครับ เอาละครับผม ไป สู้กันเลย เอาละครับ ลูกจอกตัว สีเหลืองไปก่อนแล้วนะครับผมอ่ะได้ท่าไม้ตายมีฮอกพอดีมา Black Blade Ship Cutter อือหือ ลด เอช พี ไปนะครับ เอาละฮะ เก็บลูกน้องคนนี้ก่อนเลยนะครับ คนสนิทใกล้ๆนี่ กินเนื้อครับ โอเคครับ เอาละครับ Tsuru เจอกับเราแน่นอน มาถ้าไม่ตาย Moonwalk โอเคครับ โจมตีรุนแรงใช้ได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับ ประเคนท่าไม้ตายให้เธอเลยนะครับ โอเค เอาละ damage ของ Tsuru รุนแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็กินเนื้อได้นะ เอาละครับผม อือหือ <coughs> ช็อตนี้ครับ ผมจะ ผมจะเก็บตัวข้างหลังก่อนดีไหม แต่ยังมี turn ยังมี turn เพราะฉะนั้นเก็บ Tsuru กันก่อน กินเนื้อสู้อ่ะ มาแล้วครับผม Cleansing Wash ครับ นี่ตึงเลยเนี่ย <laughs> เกมตึงเฉยเลยนะครับผม มาครับ ถ้าไม่ตายครับ ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีเจ้าบาซูก้าติด อ่า เลื่อนเชิญอยู่ข้างหลังครับ ยังไม่สามารถโจมตีเราได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บตัวข้างหลังก่อนเลย อ่ะ ไป เขาให้เก็บเราก็เก็บให้นะครับ ไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ แหม่ได้โปสเตอร์ด้วยนะครับไม่อยากได้เลยเอาเลยครับผมตอนนี้ครับลูกแก้วสายพลังบุญตกกับตัวละครสายพลังใจครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะใช้ท่าไม้ตาย นี่เลย moonwalk ของ ไม่ใช่เด็ก <laughs> นะมันไม่ใช่ท่า moonwalk นะแต่เขาเต้น moonwalk นั่นเองโอเคไม่เป็นไรมานี่เลยครับ ลูกเทียนชนิดพิเศษไป แล้วถ้าไม่มีตัวละครศัตรูฝั่งตรงข้ามเขาติดเลื่อน turn อยู่เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าติดอยู่ก็คือใช้ซ้อนกันไม่ได้นะอืมเอาเลยครับผม เห็นแววชนะอยู่รำไรแล้วนี่ กินเนื้อเผื่อไม่ชนะอือหืออือหือ แบบนี้เลยนะครับผมซึรุเหรอ เรียบร้อยวะล่ะวู้ฮู้ เยี่ยมยอดเลยนะครับผมเกือบเกือบเกือบจะร่วงแล้วนะครับ โอเคครับเพราะว่าเรา เรียกว่าโชคดีได้เนื้อมาด้วยก็ก็ถือว่าอ่ามีดวงในการเล่นพอสมควรแล้วก็อ่าใช้ทีมกากๆตามที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเพื่อเอาชนะซึรุระดับ Expert ให้ดูแล้วนะครับผมขอขอบคุณที่ตั้งมิฮอก turn ชาร์จนานๆเพื่อความเมามันในการลุ้นระทึกว่าจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้หรือเปล่าโอเคครับสามารถล้มซึรุระดับ Expert ได้นะทีม Arlong เท่านั้นเองแล้วก็ใช้เพื่อนมีฮอกนะครับผมโอเค เอาเลยครับไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผมใครที่ขอกันเข้ามาอย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปเพื่อนๆดูด้วยนะทีมระดับนี้ยังชนะได้ อย่าท้อนะครับผมสู้ๆคุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าเลยสวัสดีครับผม